สนับสนุนรายการโดย บี วัน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับผู้หญิง ซินวี่ หุ่นสวยถูกใจเมื่อใช้ซินวี่
ค่ะแล้วก็กลับมาร่วมพูดคุยนะคะกับครูสลาในรายการลูกทุ่งเพลงดังกันเช่นเคยเลยค่ะผู้ชมค่ะแล้วก็ในเบรกนี้เนี่ยก็เราต้องมาพูดกันนิดนึงในฐานะที่เป็นครูเพลงมือทองเป็นนักแต่งเพลงมือทองเนี่ยถามกันเลยดีกว่าว่าตอนนี้เนี่ยมีแบบแต่งเพลงให้ใครที่กำลังแบบปล่อยสู่สายตาหูสู่คนฟังอยู่บ้างคะครูค่ะตอนนี้
คือตอนนี้ครูอยู่ในสังกัดแกรมมี่นะฮะเป็นครูเพลงประจำก็จะทำหน้าที่ทั้งแต่งเพลงและก็เป็นโปรดิวเซอร์
แกรมมี่ คือทำสองหน้าที่ควบคู่กันไปด้วยเลยอือฮึ
ใช่ฮะ ถ้าเป็นโปรดิวเซอร์ตอนนี้ผลงานที่กำลังเผยแพร่ก็เป็นชุด cover เพลงของครูพงศักดิ์จันทรุขานะฮะหอมดอกผักกะแยง
ค่ะ อืม
ชุดที่หนึ่งและชุดที่สองซึ่งมีศิลปินร้องทั้งหมดเก้าท่าน
ค่ะ โอ้ในอัลบั้มนี้เลย
นะฮะ ส่วนอัลบั้มที่กำลังจะเผยแพร่ตอนนี้เป็นสิริพรชุดที่สิบหก
โอ้โหเรียกได้ว่าใครเนี่ยค่ะ
สิริพรชุดใหม่ยังไว้ใจคำว่ารัก
ค่ะ บางคนเดี๋ยวเริ่มคิดถึงแล้วเอ๊ะพี่สิริพรอำไพพงษ์หายไปไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณครูบอกแล้วเนี่ยเร็วๆนี้เนี่ยมีอัลบั้มของสิริพรอำไพพงษ์เนี่ยออกมาให้ได้ฟังกันแน่นอนนะคะ
ครับผม
อือฮึแล้วก็นอกจากนี้แล้วเนี่ยมีแบบเพลงไหนที่รู้สึกว่าแต่งให้ศิลปินท่านไหนแล้วรู้สึกแบบชอบเป็นพิเศษมีไหมคะในเมื่อแบบแต่งเพลงมาแบบเป็นร้อยเพลงแล้วก็หลายๆศิลปินมาเยอะขนาดนี้จะต้องมีแบบเพลงไหนที่รู้สึกว่าชื่นชอบในเพลงนั้นเป็นพิเศษด้วย
ไม่มี
ไม่มีเลย
ไม่มีเพลงพิเศษเป็นเพราะว่าทุกคนมีชีวิต เพลงก็มีชีวิตศิลปินก็มีชีวิตเรา
อืม ค่ะ ค่ะ
เราอยากให้เขาประสบความสำเร็จ
อืม
แต่ถ้าจะถามว่าเพลงไหนที่ได้รับการตอบรับ ดีจากแฟนเพลงก็มีหลายเพลงนะฮะอย่างเช่นปริญญาใจ
ค่ะ อืม
ยาใจคนจนดอกหญ้าในป่าปูนไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้
ค่ะ อืม
บอกกล้าบอกครูแต่หนูกล้าบอกอ้ายหรือ
อ่า
ต้องมีสักวันอะไรต่างๆเหล่านี้
ค่ะ จะบอกว่าแต่ละเพลงที่พูดมาเนี่ยจะบอกว่าพอปล่อยออกมาเนี่ยแต่ละเพลงแต่ละศิลปินทุกๆท่านเนี่ยปล่อยมาติดชาร์ตแบบเพลงลูกทุ่งแล้วก็ติดหูคนฟังมากๆเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยคุณครูบอกว่าเฮ้ยทำหน้าที่เป็นนักแต่งเพลงแล้วยังทำหน้าที่เป็นโปรดิวเซอร์ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำงานระหว่างเป็นครูเพลงแต่งเพลงแล้วก็เป็นโปรดิวเซอร์เนี่ยมันมันยากยากง่ายต่างกันยังไงบ้างคะที่ทำต้องทำงานทั้งสองตำแหน่งควบคู่กันไปด้วย
คือมันมันมีความยากความง่ายอยู่อยู่ในตัวมันหมดฮะเพียงแต่ว่าเราเราพุ่งเป้าไปที่
อือฮึ
ให้ได้รับผลดีที่สุด
ค่ะ
นะฮะอัลบั้มก็คือดูแลทุกอย่างถ้าเป็นโปรดิวเซอร์คือดูแลทุกอย่าง
อืม
ดูแลทั้งนักร้องดูเลือกเพลงแล้วก็อำนวยการผลิตให้ให้ประสบความสำเร็จ
คือเอาง่ายๆเลยทำค่ะ
ดูแลภาค ภาคการผลิตทั้งหมด
คือทำทุกทุกอย่างเองอืม
อันนั้นคือโปรดิวเซอร์นะฮะ แต่ว่าถ้าเป็นเขียนคนเขียนเพลงก็คือว่าทำยังไงถ้าเราเจอเรื่องเรื่องหนึ่งขึ้นมาเนี่ยเราจะเล่าอย่างไรให้ให้เป็นที่
ค่ะ
ประทับใจที่สุด
อือฮึ
นะฮะก็จะก็จะแตกต่างกันในรายละเอียดแต่คล้ายๆกันฮะคล้ายๆกัน
ค่ะ คือทำหน้าที่คือแบบทั้งโปรดิวเซอร์แล้วก็นักแต่งเพลงคือจะมีความยากความง่ายอยู่ในตัวของแต่ละหน้าที่เลยเพราะฉะนั้นนี่นะคะถามกันเลยว่าคุณครูสลาเนี่ยแต่งเพลงนี่นะคะแล้วก็อยู่ในวงการเพลงเนี่ยมานานกี่ปีแล้วคะครูคะ
ถ้าเอาจุดเริ่มต้นจริงๆก็ตั้งแต่สมมติว่าเอาตั้งแต่เพลงแรกที่บันทึกเสียงนะฮะ
อือฮึ ค่ะ
จากปีสองห้าสองห้าสองห้า
สองห้าสองหนูยังไม่เกิด
สองห้าสองห้าเลยนะฮะ
<laughs> ค่ะจนมาถึงปัจจุบันนี้เลย
ก็ก็เริ่มมาจนวันนี้ครับผม
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แล้ว โอ้โห ถ้านับเนี่ยก็หลายปีมากๆแล้ว แต่เมื่อกี้ตกใจนิดนึงเริ่มต้นแต่งเพลงอยู่ในวงการเพลงเนี่ยสอง
คือเขียนตั้งแต่เด็กฮะก็อย่างที่บอกว่าครูชีวิตโดยส่วนตัวไม่โลดโผนนะฮะอยู่กับหนังสืออยู่กับการอ่านแล้วก็ไม่ได้ไม่ค่อยได้ไปไหน
โอ้โห ไม่โลดโผน อือฮึ ค่ะ อือฮึแล้วก็อยู่ในวงการเพลงมานานขนาดนี้แล้วครูขาคิดบ้างไหมว่าแบบเฮ้ยอยากจะไปทำอย่างอื่นแล้วหรือว่าแบบไม่อยากที่จะอยู่ในวงการเพลงแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยเคยคิดบ้างไหมคะ
ก็มีบ้างในในวันที่เหนื่อยนะฮะ
อือฮึ
ก็แต่ไม่ได้ไปไกลก็อยากจะกลับไปทำ ทำทำไร่ทำนาเหมือนเดิม
คือเวลาเหนื่อยอ่าเพราะว่าเริ่มต้นมาจากจุดนั้นก็เลยอารมณ์หนึ่งอะไรก็เลยคิดว่าอยากจะกลับไปอยู่ทุ่งนาอืมแล้วเวลาแต่งเพลงอย่างเงี้ยครูขาจะมีปัญหามีอะไรมั่งไหมคะก็มีอยู่แล้วเนาะ
ใช่ อยากไปอยู่ท้องทุ่งนา มันก็มีส่วนใหญ่ปัญหาในการทำงานไม่มีฮะแต่ว่าเราอยู่ในสังคมจะจะเป็นสะท้อนจากสังคมมากกว่ามันมีทั้งแต่ส่วนใหญ่เป็นบวกนะอย่างครูนี่ได้รับกำลังใจแล้วก็ได้รับการดูแลจากสังคมเป็นอย่างดีแต่ก็มีบ้างเราก็เจอเรื่องบางเรื่องที่เรา
ค่ะ อือฮึ อืม ค่ะ ค่ะ
เรามันก็ มันก็เกิดขึ้น จาก จากมันก็เป็นเรื่องธรรมดาถ้าพูดถึง
เป็นเรื่องเป็นเรื่องของของโลกมนุษย์อะไรอย่างงี้ไหมคะ
ในหนึ่งร้อยมันก็จะมีอย่างน้อย ห้าสองสามเปอร์เซ็นต์อะไรก็มีบ้างคนที่จงใจที่จะ
อื ม
ที่จะสาดสาดไฟเข้ามาเลยนี่ก็มี
ค่ะ ก็มีคือมีหลายๆรูปแบบ
ปัญหามันจะเกิดจากตรงนั้นมากกว่าแต่ว่าถ้าในในการทำงานเนี่ยครูคิดว่าอะไรที่มันเป็นอุปสรรคมันเป็นเรื่องธรรมดา
อือฮึ ค่ะแล้วหลาย
ทุกวงการมันมีอยู่แล้ว
อือฮึคือไม่ว่าจะเป็นวงการอะไรเนี่ยย่อมที่จะมีปัญหามีอะไรอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะ
มันเป็นเรื่องปกติเราเราเราไม่เรียกว่าเป็นปัญหามันเราเรียกว่าธรรมชาติของงานมากกว่า
อืม อืมธรรมชาติของการทำงานอ่าแล้วแบบนี้เนี่ยแต่งเพลงมาเยอะขนาดนี้ครูขาต้องมีแบบอารมณ์ที่แบบคิดไม่ออกหรือแบบจะแต่งเรื่องราวแต่งเนื้อหาของเพลงเป็นอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยเคยมีมั้างไหมคะเหมือนมันแบบแต่งเพลงมาเป็นร้อยเพลงแล้วเฮ้ยมันมาถึงทางตันแล้วคือเพลงนี้เนี่ยจะแบบเรื่องราวจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยมีบ้างไหมคะอารมณ์แบบนี้
ใช่ครับ ก็มีประจำอะ มันมันมันก็มีฮะแต่ว่า
อือฮึ
มันก็ถ้าตันก็หยุด
ค่ะ
แล้วก็ไปเติม
อืม
ก็ไปเล่นบอลบ้างอ่านหนังสือบ้างอะไรเงี้ยฮะ
อ่าคือแบบคือบางทีแบบเอ๊ะคิดไม่ออกแล้วขอหยุดแป๊บหนึ่งไปรีแลกซ์ร่างกายอ่านหนังสือเตะบอลให้สมองโปร่งๆแล้วค่อยกลับ
มันก็จะคิดออก <laughs> อ่าอ่า ถ้าตันก็ไปเติม
ไปเติมอ่าเหมือนเป็นการไปหาประสบการณ์ใหม่ๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะอือฮึแล้วเวลาแต่งเพลงเนี่ยส่วนใหญ่เนื้อหาของเพลงเนี่ยครูจะเอาอะไรเป็นหลักคะที่แบบนำมาแต่งเพลงอย่างแบบเอ้ยเอาเรื่องที่เป็นชีวิตประจำวันหรือเป็นเรื่องราวของสังคมนำมาแต่งเป็นเพลงต่างๆที่ออกสู่ศิลปินแบบนี้
ครับ ครับ ก็ แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่ที่เราไปเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่ควรจะเล่า
อือฮึ ค่ะ
เล่าได้ทั้งหมดทั้งในมุมสนุกมุมเศร้ามุมเจ็บแล้วแต่
คือบางทีเรารับรู้เรื่องราวอะไรมาหลายๆอย่าง
อ่าเสร็จแล้วค่อยมาเลือกให้กับ
ค่ะ
ให้เข้ากับบุคลิกของศิลปินอีกครั้งหนึ่ง
คือจะออกมาถ่ายทอดเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะเหมาะกับ character ของศิลปินท่านไหนที่จะร้องเพลงที่ครูแต่งออกมาแบบนี้ใช่ไหมคะแล้วตอนนี้เนี่ยแบบแต่งเพลงอย่างเดียวอยากจะกลับมาร้องเพลงอะไรอย่างนี้อีกไหมคะครูคะ
ใช่ครับ ก็ไม่ถึงขนาดนั้นฮะแต่ว่าก็ร้องตามโอกาสเช่นทุกวันนี้ก็จะร้องเพลงให้กับ
อืม
ให้กับหน่วยงานให้บ้านเกิดบ้างองค์กรต่างๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อื ม ค่ะแต่ว่าถ้าจะแบบให้มีแบบซิงเกิลเพลงมีเพลงเป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยยังก่อนใช่ไหมคะ
ก็ก็ไม่ได้ฝันเรื่องนี้นะฮะก็อยากจะส่งให้ลูกศิษย์มากกว่านะฮะพื้นที่บนเวทีอยากให้เขาให้คนอื่นไปยืนมากกว่าเราอยู่ข้างหลังก็ได้
ค่ะอือฮึ ค่ะ อืมคือแบบแค่แต่งเพลงเนี่ยก็มีความสุขอยู่แล้วเนาะเอาละค่ะคุณครูคะตอนนี้เนี่ยจะบอกว่ามีศิลปินหน้าใหม่หลายๆทั้งหลายๆค่ายทุกๆค่ายเนี่ยเกิดมาแบบแจ้งเกิดในตอนนี้เนี่ยเยอะมากๆอยากจะแบบแนะนำอะไรหรือมีแบบทริคหรืออะไรในการร้องเพลงของศิลปินใหม่ๆในวงการของเราบ้างไหมคะ
ครับ ครับ คือวันนี้ผมคิดว่าศิลปินหรือว่าลูกหลานที่มีความฝันด้านนี้ไม่คงไม่ได้ลงรายละเอียดในเรื่องของการแนะนำเพราะว่าทุกคนฝึกฝนตัวเอง
อือฮึ ค่ะ อืม
เป็นเป็นที่ เป็นที่น่าพอใจอยู่แล้วแต่สิ่งที่อยากให้เพิ่มเติมก็คืออยากให้เรียนรู้
ค่ะ
และก้าวให้ทัน ความเป็นไปของวงการ
ของวงการอืม
และของยุคสมัย อย่าเอาความฝันเดิมๆอย่าเอาวิธีคิดเดิมๆอย่างเดียว
ค่ะ อย่ายึดติดกับสิ่งเดิมๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ต้องมองว่าวันนี้คืออะไรบางคนอย่างอย่างวันนี้เป็นยุคของการออกอัลบั้มทีละเพลงหรือเรียกว่าซิงเกิลนะฮะ
อืม ค่ะ อืม
แล้วก็เอาไปลง YouTube
คือถ้าย้อนกลับไปในเป็นเมื่อก่อนเนี่ยคือจะออกมาเป็นอัลบั้มอัลบั้มนึงก็จะสิบสองเพลงค่ะ
เผยแพร่อ่า อ่า แต่ ใช่แต่ถ้าคนคิดอัลบั้มอยู่บางทีมันอาจจะไม่ไม่ถูกแล้ว
อืม
อ่าเว้นแต่ว่าคนที่ดังจริงๆ
ค่ะ
คือตอนนี้มันก็มีหลากหลายรูปแบบเพราะฉะนั้น
อืม
นอกจากเราจะมีพัฒนาทักษะความสามารถในการร้องการเป็นศิลปินแล้วเราต้องมีวิธีคิดที่ ที่ก้าวทันกับยุคสมัยด้วยไม่งั้นเราเราจะเราจะ
อืม ไม่งั้นเราก็จะไม่รู้อะไรเลยคือบางทีแบบบางทีความสามารถมีร้องเพลงเพราะแต่ว่าแบบไม่ได้สนใจในสิ่งรอบข้างในการเป็นไปของโลกยุคปัจจุบันอะไรอย่างงี้ก็จะไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ใช่ไหมคะ
เราจะไม่ลงตัวกับยุคสมัย อืมอืม
แล้วก็รวมไปถึงนี่เลยค่ะครูสลาจริงๆมองวงการเมื่อกี้เนี่ยพูดถึงศิลปินไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยลองย้อนกลับมามองวงการเพลงลูกทุ่งกันนิดนึงว่าในสายตาครูแล้วเนี่ยนะคะตอนนี้เนี่ยวงการเพลงลูกทุ่งของบ้านเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ในแง่ดีคือตื่นตัว
อืม
ตื่นตัวเยอะมากแล้วก็ลูกหลานเยาวชนซึ่งแต่ก่อนนี่ถ้าร้องเพลงลูกทุ่งหรือลิเกหรืออะไรเป็นพื้นเมืองเนี่ยเขินอายแต่ทุกวันนี้อยาก
อ่า ค่ะ
อยากเพราะว่าสื่อทุกสื่อรายการทีวีทุกช่องนี่ก็มักจะมีรายการลูกทุ่ง
อือฮึ
จนทำให้ลูกทุ่งเป็นความเท่และทุกคนก็อยากจะเข้ามาสู่แต่ปัญหาก็มีก็คือว่าพื้นที่ในการเป็นศิลปินบนเวทีจริงๆน้อยลง
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าวงการเพลงถูกเทคโนโลยี
ครอบคลุมไปทั้งหมดในยุคนี้เลย
ครอบคลุมหมดจน คนยังฟังเพลงแต่ว่าไม่เสีย
อืม
ไม่เขาเรียกอะไรทำให้วงการมันอยู่ไม่ได้
เออคือเอาง่ายๆเลยถ้าแบบเป็นย้อนกลับไปในวงการเพลงเมื่อก่อนใช่คือถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยคือจะขายเป็นอัลบั้มใช่ไหมคะอย่างที่ครูได้บอกไปเลยคือมีสิบสองเพลงต่ออัลบั้มแต่ว่าถ้าลองดูวงการเพลงไม่ว่าจะเป็นลูกทุ่งหรือเพลงอะไรก็แล้วแต่ในสมัยคือจะแบบปล่อยมาเป็นซิงเกิลแล้วคนก็ยังสามารถดูใน
การละเมิดลิขสิทธิ์การอะไรต่างๆมันสูงมาก
YouTube ได้หรือดูอะไรอย่างนี้ได้
คือเทคโนโลยีฮะ
ค่ะ
คือเทคโนโลยีมันสูงและคนมีทางเลือกมากแต่ว่า
อือฮึ
กฎหมายแล้วก็ สามัญสำนึกคนเรายังยังยังไม่ยังไม่ลงตัว
ค่ะ ยังไม่ลงตัวเพราะฉะนั้นนี่ก็เลยต้องมีการแบบ
ก็เป็นเรื่องที่ต้องรอ
อืมต้องรอกันนิดนึงแบบถ้าคือสมัยก่อนเนี่ยมันยังไม่ค่อยมีเทคโนโลยีเข้ามาครอบงำหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะบางทีเนี่ยคือแบบปล่อยซิงเกิลออกมาศิลปินก็อยากที่จะขายเพลงขายอะไรอย่างนี้แต่บางทีเดี๋ยวนี้เนี่ยมันสามารถฟังเพลงได้หรือว่าดู ดูมิวสิกวิดีโอได้ตาม YouTube หรือตามเข้าไปในค่ายเพลงของศิลปินที่สังกัดอยู่นั้นๆนั่นเองแล้วก็รวมไปถึงนี้เมื่อแบบแต่งเพลงให้กับศิลปินเยอะขนาดนี้แล้วครูอยากจะมีแบบเป็นค่ายเพลงหรือเป็นอะไรที่เป็นของตัวเองไหมคะ
ไม่มีฮะแต่ทุกวันนี้มีอย่างหนึ่งก็คือเป็นที่พักศิลปิน
อืม ค่ะ อ่า
เพราะว่าก็อย่างที่บอกว่าเราเราเจอมรสุมในวงการก็คือค่ายเพลงน้อยลง
ค่ะ
อ่าเท่าที่มีอยู่ก็รับศิลปินน้อยลงแต่คนสนใจอยากเป็นนักร้องมากขึ้น
อืม
ไม่เรียกว่ามากธรรมดาเป็นมาเป็นคลื่นเลยมหาศาลเลยแต่ทีนี้
มากขึ้นเออ ค่ะ
พอเด็กมุ่งมาอย่างอย่างครูเนี่ยเด็กหลายคนพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็พาลูกศิษย์มา ก็เราก็อยากแต่ก่อนเราเคยส่งต่อฮะ
ค่ะ
มาที่นี่แล้วก็ส่งต่อไปโน่นนี่นั่นแต่พอพอปลายทางที่จะรองรับมีน้อยลงลูกศิษย์ไม่มีทางไป
อืม ค่ะ
เราก็เรียกว่าเป็นที่พักก็เรียกว่าบ้านครูสลา
อืม
ใครมาถ้ายังไม่ไปที่อื่นก็มาพักที่นี่ก่อน
เออถ้ายังเอาง่ายๆเลยยังไม่รู้จะไปตรงไหนอ่ะมาอยู่ที่บ้านครูก่อนได้เลย
ก็ ก็มาเรียนมาเรียนรู้ก่อนแลกเปลี่ยนกันพอมีทางไปก็ไป
ค่ะ อืม
หรือบางทีค่ายใหญ่สนใจก็มารับ
ค่ะ
แต่ถ้าไม่มีไปไม่รอดจริงๆเปลี่ยนอาชีพก็แล้วแต่
เออเหมือน
ก็ถือว่าเป็นโรงเรียนหนึ่ง
เหมือนเป็นโรงเรียนแล้วก็เป็นแบบที่พักของศิลปินหลายๆท่านเลยใช่ไหมคะ
อืม อืมอืมอืมแต่ก็คัดนะฮะไม่ไม่ได้หมายว่าทุกคนมาแล้วรับหมดนะ
อืม คือแบบพอดูรายการปุ๊บได้ยินครูพูดแบบนี้แล้วอ้าวเป็นที่พักของศิลปินทุกคนแห่กันมาหมดเลยอย่างงี้
อ่าฮะ ก็คือต้องมีต้องมีต้องมีมีมาตรฐานที่ต้องผ่านให้ได้อยู่
ค่ะ
ทั้งทั้งทุกด้านนะทั้งนิสัยทั้งความสามารถ
อืม ค่ะ อืม
อะไรต่างๆ
อันนี้ครูจะเป็นแบบเป็นคนที่สอนเองแนะนำเองทุกอย่างเลยไหมคะ
ก็หลายคนฮะอยู่ที่บ้านครูสลาก็มีทั้งครูบาอาจารย์ที่เป็นโปรดิวเซอร์มีนักดนตรีก็อยู่กันเป็นแบบพี่น้อง
อืม ค่ะ
ก็ดูแลช่วยกัน
อืมคือไม่ได้อยากคิดที่จะแบบมีค่ายเพลงเป็นของตัวเองหรืออะไรอย่างนี้เลย
จริงๆถ้าจะบอกว่าไม่อยากก็ไม่เชิงเขาก็อยากมีแต่ว่าถ้าจะเป็นตรงนั้นกำลังต้องมาก
ค่ะ อืม
เรายังไม่พอ
ต้องมีกำลังอะไรหลายๆอย่างที่จะแบบมาทำตรงนั้นใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นนี่ก็เลยกลายเป็นว่าแบบแต่งเพลงแล้วก็มีการสอนการแนะนำวิธีต่างๆสำหรับศิลปินที่หลายๆท่านรวมไปถึงน้องๆที่แบบยังอยากที่จะเป็นศิลปินแต่ยังไม่รู้จะไปไหนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะอืม
ใช่ฮะ ฮะ เราเป็นโรงเรียน
เป็นโรงเรียน
แต่ไม่ได้มีการลงทะเบียนมาแลกเปลี่ยนกันแบบ
อ่า เหมือนเป็นการแลกเป็นประสบการณ์หรือความรู้อะไรกันอย่างนี้ใช่ปะ
ใช่แบบคนที่รักในสิ่งเดียวกัน
อืมครูจะสอนในเรื่องไหนแบบหรือว่าสอนในทุกๆเรื่องของทุกๆเรื่อง
ทุกทุกด้านฮะ ทุกด้านครูไม่อยากจะใช้คำว่าสอนใช้คำว่าแลกเปลี่ยนมากกว่า
ค่ะ
ทุกด้านนะฮะความสามารถทักษะรวมไปถึงนิสัย
อืมคือแบบนี้แบบมีแบบงงๆหรืออะไรอย่างงี้ไหมคะคือบางทีแบบพอไปอยู่ด้วยกันเยอะๆหลายคนแบบนิสัยไม่เหมือนกันหรือแบบชอบแบบ
มันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วฮะมันเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
บางคนวันที่ยังไม่ประสบความสำเร็จก็เป็นคนหนึ่งพอประสบความสำเร็จก็เป็นอีกคนหนึ่ง
อืม
อันนี้ก็แลกเปลี่ยนกัน
อืมในเรื่องนี้ครูแบบมองว่ายังไงบ้างคะถ้าสมมติแบบ
ก็เป็นธรรมชาติ
เป็นอย่างนี้ก็ยังเป็นธรรมชาติของมนุษย์อยู่คือจริงๆแล้วแบบก็ต้องมีแบบเป็นมนุษย์ก็ต้องเจอเรื่องแบบนี้อยู่แล้วคือบางทีแบบ
<laughs> เป็นมนุษย์ ถ้าเราไปอ่าน
อ่า
พุทธประวัตินะฮะหรือว่า
ค่ะ
เส้นทางของ พระพุทธเจ้าเนี่ย
อือฮึ
ท่านท่านสอนเราทุกเรื่องไว้หมดแล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเรามีตรงนั้นเป็นหลักยึดนี่มันก็จะเห็นทุกอย่างเป็นธรรมชาติ
อืม
ครูเองก็พยายาม
ค่ะ
แต่ไม่ได้หมายความว่าตัวเองเป็นขนาดนั้นนะหมายความว่าเรียนรู้กับกับวิธี
อืม ค่ะ
วิธีของของพุทธเนี่ย
อือฮึ
ก็คิดว่าได้บอกเราหลายเรื่อง เราเองก็
อืม
ก็ต้องเข้าใจทั้งในวันที่ประสบความสำเร็จทั้งในวันที่ล้มเหลว
ค่ะ
ถ้าเราเข้าใจแล้วเราก็อยู่ได้
อืมไม่แปลกใจเลยเวลาที่แบบตั้งแต่ที่ครูได้ฟังเรื่องราวชีวิตมาทำเพลงหนึ่งเอาสิบห้าอัลบั้มแต่ว่าแบบยังไม่ค่อยมีใครเป็นที่รู้จักกันเลยอย่างเงี้ยถึงว่าทำไมไม่รู้สึกท้อคือแบบหลายๆคนอย่างที่ได้บอกไปเลยเนี่ยเมื่อทำอะไรแล้วแบบ อ่ะเต็มที่แล้วทำที่สุดแล้วแต่ยังไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยรู้สึกท้อแต่ว่าครูนี่นะคะด้วยความที่เคยเป็นครูมาก่อนอะไรเงี้ยชอบอ่านและที่สำคัญชอบอ่านธรรมะอ่านเรื่องราวของพระพุทธเจ้าด้วยเพราะฉะนั้นก็เลยไม่แปลกใจว่าทำไมถึงแบบมีกำลังใจขนาดนี้โอ้โหเรียกได้ว่าแบบเป็นเรื่องราวประสบการณ์ทั้งมีไม่ใช่ว่าแบบหลายๆคนแบบเฮ้ยทำไมครูสลาแต่งเพลงเก่งจังเลยแต่งเพลงได้เยอะมากๆหลายๆคนมองแบบเก่งขนาดนี้ไม่มีปัญหาแน่เลยแต่จริงๆแล้วคือแบบมีปัญหาในการแต่งเพลงอะไรอย่างนี้อยู่เหมือนกัน
ก็เอาปัญหามาเป็นเพลง
อืมคือปัญหาทุกอย่างมันต้องมีวิธีแก้ค่ะ
เพราะว่าเพลงส่วนใหญ่ก็มาจากปัญหา มาจากปัญหาด้วย
อืม
นะฮะ
เราแต่งเพลงก็เออเอาปัญหาจากตัวเราหรืออะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะ
ใช่ ปัญหาเพื่อนฝูงเรามันก็หยิบมาเป็นเพลงได้หมด
ค่ะ เออคือเอาไง
อย่าว่าแต่เพลงเลยฮะหนังละครก็มาจากปัญหาทั้งนั้นแหละ
ค่ะ ก็เริ่มมาจากปัญหาของชีวิตจริงปัญหารอบข้างแต่อยู่ที่ว่าถ่ายทอดออกมาเราจะมีเสริมเติมแต่งอะไรออกไปอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ เราจะมองมุมไหนต่างหาก
อืมอยู่ที่คนจะมองนั่นเอง
จะมองมุมท้อหรือว่ามุมที่ต้องสู้กับมัน
ค่ะแล้วก็นี่เมื่อแบบโอ้โหอย่างที่รู้กันดีเลยนี่ค่ะเป็นนักแต่งเพลงมือทองแล้วก็เป็นครูเพลงอันดับต้นๆของบ้านเราเลยเนี่ยแอบได้ยินมาว่าครูเนี่ยแต่งเพลงกับศิลปินท่านหนึ่งจนมียอดขายทะลุเป็นล้านๆตลับด้วยนี่จริงไหมคะครูคะ
ก็หลายคน
หลายคนแล้วรู้สึกยังไงบ้างแบบเฮ้ยเราแต่งเพลงแล้วแบบทำให้ศิลปินเนี่ยมีชื่อเสียงทำให้เพลงของศิลปินนั้นๆนี่นะคะเป็นที่รู้จักเป็นที่ติดหูแล้วก็แบบยอดขายของเพลงเนี่ยเยอะขนาดนี้
บนเส้นทาง ก็ก็ดีใจฮะแต่ว่าในขณะที่ทำเราไม่กล้าคิดอย่างนั้น
อือฮึ ค่ะ
สิ่งที่ได้มาเป็นล้วนแล้วแต่เป็นกำลังใจจากคนฟังทั้งสิ้น
ค่ะ
อย่างเช่นตั้งแต่ชัยยามิตรชัยกระทงหลงทางมนต์สิทธิ์คำสร้อยจดหมายผิดซอง
อืมโอ้โหอันนี้นานมากๆค่ะ
นะฮะสายันนิรันดรรองเท้าหน้าห้องสิริพรอภัยพงศ์ปริญญาใจต่ายอรไทย
โอ้โห <laughs> ค่ะ อืม
ไม้พิรมพรเอกราชอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างในขณะที่ทำเราไม่กล้าคิด
อืม
เราทำให้ดีที่สุดแต่สิ่งที่เรียกว่าความสำเร็จเนี่ยเป็นคำตอบจากคนฟัง
ค่ะ คือบางคนนี่นะคะหรือว่าอาจจะเป็นนักแต่งเพลงบางคนที่แบบแต่งเพลงออกมาหวังให้เพลงเนี่ยจะต้องแบบประสบความสำเร็จเพลงที่ฉันแต่งเนี่ยจะต้องแบบเป็นที่ติดหูอะไรอย่างเงี้ยแบบครูคิดยังไงมั่งคะ
จากสังคม จากประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีหลายครั้งทีเดียวที่เพลงที่เราเราคิดว่าเราแก้ปัญหาแต่กลายเป็นเพลงดัง
อือฮึ ค่ะ อืม
ในขณะบางเพลงที่เราตั้งใจมากมั่นใจมากปรากฏว่าเงียบ
อ่าแต่ว่าบางเพลงที่แบบอ่ะแต่งไปด้วยแบบใจรักเอาเรื่องราวชีวิตจริงมาแต่งแต่ว่าปล่อยออกไปนี่นะคะก็เป็นเป็นหน้าที่ของคนที่ฟังและว่าจะชื่นชอบเพลงแบบไหนเนื้อหาของเพลงเนี่ยจะโดนใจคนฟังหรือเปล่าอืม
เพราะฉะนั้น ใช่ครับ เราเป็นคนสร้าง
ค่ะ
แต่คำตอบอยู่กับคนฟัง
เออคือบางทีแบบเราเขียนเพลงจะมั่นใจไม่ได้แล้วเพลงนี้เนี่ยที่เราแต่งออกไปเนี่ยจะต้องแบบถูกใจคนฟังแน่นอนจะทำให้ศิลปินเนี่ยจะต้องดังแน่นอนอันนี้คือแบบอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของคนฟังอีกถูกไหมคะ
ครูจะไม่คิดอย่างนั้น <laughs> ไม่กล้าคิดไม่ใช่ไม่คิดนะ
อืม ค่ะ
ไม่กล้าคิดอย่างนั้น
คือเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ครูแต่งเพลงหรือเขียนเพลงก็จะมีความสุขกับการที่เขียนเพลงแล้วก็ถ่ายทอดเพลงนั้นเนี่ยนะคะให้ให้ศิลปินเนี่ยได้ไปร้องคือคืออย่างที่ครูบอกย้อนไปนิดนึงค่ะที่ครูบอกว่าเอ๊ะแต่งเพลงออกมาเขียนเพลงออกมาเอาเรื่องราวประสบการณ์รอบตัวเนี่ยมาเขียนเพลงแล้วก็ส่งต่อให้กับศิลปินแล้วก็ต้องดูด้วยว่าศิลปินท่านไหนศิลปินคนไหนที่จะเหมาะที่จะร้องเพลงของครูที่ครูแต่งครูมีแบบทางเลือกยังไงคะแบบคนนี้เหมาะกับเพลงนี้นะคนนี้เหมาะกับเพลงนี้นะ
ก็ดูดู
อือฮึ
ในบุคลิกเพลงกับบุคลิกคน
ค่ะ
บุคลิกเพลงบุคลิกคนบุคลิกเสียง
ค่ะ
ก็เอามาผสมกัน
โอ้โห
เอาให้ให้ลงตัวกัน
คือแต่ละ
ถ้าฝืนเมื่อไหร่ก็มันคำว่าลงตัวก็ไม่เกิด
คือบางทีแบบเพลงนี้นะ คนนี้ร้องเสียงเพราะแต่ว่า character ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะถือว่า
ใช่ หาจุดลงตัวนะฮะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ได้รู้แล้วว่าเพลงดังๆของศิลปินหลายๆท่านอย่างที่ครูได้ยกตัวอย่างเลยเนี่ยนะคะที่ได้แต่งเพลงออกไปแล้ว
หาจุดลงตัว
เพราะฉะนั้นในการที่ครูจะส่งหรือถ่ายทอดเพลงให้ศิลปินท่านไหน ได้ขับร้องเนี่ยให้คุณผู้ชมเนี่ยหรือว่าคุณผู้ฟังที่ได้ฟังเพลงอยู่เนี่ยก็จะต้องมีการคัดเลือกมีการดูอะไรหลาย ๆ อย่างโอ้โหเรียกได้ว่าไม่ใช่ง่ายๆเลยนอกจากแต่งเพลงแล้วเนี่ยนะคะยังเคยร้องเพลงด้วยแล้วนอกจากนั้นเนี่ยยังแบบมีบ้านของครูสลาที่เป็นที่พักของศิลปินที่คอยให้ความรู้ถ่ายทอดประสบการณ์การร้องเพลงแล้วก็การอยู่ในวงการลูกทุ่งเนี่ยนะคะมานานขนาดนี้ด้วย
ครับ ครับ
แล้วก็เห็นว่าเคยแบบจัดรายการวิทยุด้วยใช่ไหมคะครูคะ
ก็ตอนสมัยนั้นนะฮะตอนตอนเป็นครูวันเสาร์อาทิตย์ก็ไปจัดกับเพื่อน
อ๋อ จะบอกว่าตอนแรกเนี่ยคิดว่าครูสลานี่นะคะแต่งเพลงอย่างเดียวแต่พอได้มาร่วมพูดคุยในรายการนี้แล้วแบบได้รู้อะไรเยอะมากๆเลยทั้งเคยเป็นครูเป็นมีวงของตัวเองเป็นนักแต่งเพลงยังเป็นนักจัดรายการวิทยุด้วยแล้ววันนี้เนี่ยก็ได้ทราบเรื่องราวประวัติทั้งหมดตั้งแต่เริ่มต้นก่อนที่จะมาเป็นครูเพลงเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่เป็นครูเลยเพราะฉะนั้นนี่เนี่ยนะคะเรียกได้ว่าเป็นครูเพลงอีกหนึ่งท่านที่ไม่เคยท้อถอยถึงแม้ว่าจะมีปัญหาจนทำให้มาเป็นนักแต่งเพลงมือทองเนี่ยนะคะแล้วก็เป็นครูเพลงอันดับต้นๆของวงการลูกทุ่งเพลงอของวงการลูกทุ่งบ้านเราเลยนั่นก็คือครูสลาคุณวุฒิของเรานั่นเองค่ะก็วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยที่แบบได้นำความรู้ดีๆแล้วก็รวมไปถึงประวัติของครูนี้เนี่ยที่บางทีเนี่ยไม่เคยรู้เลยอะไรเงี้ยวันนี้เนี่ยก็ได้รู้เพราะฉะนั้นทางรายการลูกทุ่งเพลงดังของเราวันนี้นะต้องขอขอบคุณครูสลาที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยในรายการค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> เออ ขอบคุณมากครับผม
แต่วันนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะอยากจะบอกเลยว่าเวลาของรายการลูกทุ่งเนี่ยเพลงดังของเราเนี่ยหมดลงแล้วแล้วก็วันนี้เนี่ยก็คุยได้รู้อะไรเยอะมากๆเลยเพราะฉะนั้นนี้นะคะเดี๋ยวกลับมาติดตามรายการลูกทุ่งเพลงดังได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้ทั้งคุณครูสลาคุณวุฒิแล้วก็เบลเนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ